มีหยดน้ำมาจากไหนนะ ดีค่ะเพื่อนๆวันนี้มีเรื่องเกี่ยวกับว่านเสน่ห์จันแดงที่นำมาปลูกไว้ในบ้านเมื่อวันก่อนนะคะ ปลูกไว้นานแล้วล่ะค่ะ เปลี่ยนกระถางก็ตั้งหลายครั้งก็ยังไม่ค่อยสดชื่นงอกงามเท่าที่ควรนะคะ ก็เคยงามบ้างอะค่ะ แต่ก็ในระยะสั้นๆนะคะที่จะมีใบใหญ่ แต่แล้วก็โทรมกลับไปเหมือนเดิมอะค่ะ ย้ายกระถางใหม่แล้วก็เอาไปตั้งโชว์ไว้หน้าบ้านก็ยังดูไม่สดใสเท่าไหร่นะคะ ใบก็จะดูแบะๆออกอะค่ะ ระยะนี้ส่วนใหญ่ก็จะฮิตปลูกไม้ฟอกอากาศไว้ในบ้านกัน ก็เลยมีแนวความคิดนะคะ อยากจะจัดสวนในบ้านบ้าง โดยการนำต้นไม้มงคลที่มีอยู่ในบ้านนะคะ ที่เขาไม่ค่อยต้องการแสงแดดสักเท่าไหร่นะคะ ว่านเสน่ห์จันแดงก็เลยเป็นตัวเลือกหนึ่งอะค่ะที่ถูกนำเอามาประดับไว้ในบ้าน จากการที่หาข้อมูลตามความเป็นจริงทางพฤกษศาสตร์ แล้วก็ความสวยงามนะคะ แล้วก็ในเรื่องของความเชื่อค่ะ ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นไปในทางที่ดีแล้วก็มีประโยชน์นะคะ สำหรับว่านเสน่ห์จันแดงทางด้านพฤกษศาสตร์นะคะ เสน่ห์จันแดงจะมีลักษณะโดดเด่นก็คือก้านแล้วก็ใบ ที่จะมีลักษณะเป็นรูปหัวใจสีเขียวเข้มนะคะ แล้วก็จะมี เป็นมันนะคะ มีสีเขียว <laughs> ขอไป มีสีเขียวเข้มแล้วก็เป็นมันนะคะ ตัดกับก้านใบ ซึ่งจะเป็นสีแดงเข้มเลยนะคะ แล้วก็ยังมีคุณสมบัติที่ดีเยี่ยมคือช่วยดูดสารพิษในอากาศจำพวกแอมโมเนียนะคะ นอกจากนั้นความสวยงามก็ยังเป็นไม้กระถางประดับทั้งก้านและใบ ที่เป็นที่สะดุดตาแล้วนะคะ ยังช่วยดูดสารพิษในห้องและก็ในอาคารได้เป็นอย่างดีอะค่ะ ในเรื่องของความเชื่อนะคะ ก็เหมือนกัน เคยได้ยินมาพอสมควรนะคะ ว่าเป็นไม้มงคลตามความเชื่อที่ว่าเป็นว่านที่มีพลังทางด้านเมตตามหานิยมนะคะ แล้วก็เสริมโชคลาภนะคะ และทุกส่วนของว่านเสน่ห์จันแดงนะคะ ใช้ทำเป็นส่วนผสมของพระเครื่องอะค่ะ หรือวัตถุมงคลน่ะ คนโบราณหรือผู้เฒ่า ผู้แก่ปู่ย่าตายายก็ได้กล่าวถึงความเชื่อที่ว่าถ้าปลูกไว้ที่บ้านนะคะ ผู้ปลูกก็จะมีเสน่ห์ มีคนนิยมชมชอบ มีคนยำเกรงนับถือนะคะ ช่วยเรียกเงินเรียกทองนะคะ สำหรับต้นนี้นะคะ มีความรู้สึกว่ามีกลิ่นหอมนะคะ ใบก็จะหอม แล้วก็สังเกต ว่าตอนที่ยกกระถางเข้ามาไว้ในบ้านนะคะ ยังไม่ได้รดน้ำอะค่ะ พอตอนเย็นเลิกงานกลับมาถึงบ้านสังเกตเห็นว่ามีหยดน้ำที่ปลายใบอะค่ะ ก็เช็ดออกอะค่ะ คิดว่าเมื่อวาน ก็ไม่ได้รดน้ำ แต่ทำไมมีหยดน้ำมาจากไหนนะคะ พอหลังจากเช็ดน้ำแล้วก็ ไปทำธุระ อย่างอื่นกลับมาดูอีกครั้งก็เห็นมีหยดน้ำที่ปลายใบอีกอะค่ะ ก็สงสัยว่า เขาคงจะเป็นพืชที่คายน้ำนะคะ ก็เลยไปค้นหาข้อมูลดูนะคะ แต่ก็ยังไม่มีข้อมูลด้านนี้เลย สงสัยเขาจะคายน้ำตอนกลางวันนะคะ หลังจากที่เอาเข้ามาไว้ในบ้านนะคะ ก็ดูสดชื่นขึ้นนะคะ ใบเขาก็จะตั้งขึ้น ไม่แบะลงเหมือนอย่างที่เคยมานะคะ
ใครมีความรู้เรื่องหยดน้ำที่ปลายใบก็เล่าสู่กันฟังบ้างนะคะ
แต่ที่สัมผัสได้แล้วก็รับรู้ได้ด้วยตัวเองก็คือว่านเสน่ห์จันแดงเนี่ยมีความสวยงามค่ะ ถูกใจอะค่ะ สะดุดตาเลยนะคะ เวลาย้ายกระถางหรือว่าเปลี่ยนกระถางใหม่นะคะ จะมีกลิ่นหอมโชยเข้ามาเตะจมูกเลยนะคะ เอาไว้ถ้าเสน่ห์จันแดงมีดอกเมื่อไหร่ก็จะ เอามาฝากเพื่อนๆให้ได้ดูแบ่งปันกันดูนะคะ มีความสุขในทุกๆวันแล้วก็ในทุกๆวันมีแต่ความสุขไปกับยศยุพรรณนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ